เรือใบเหรอ มันใช้สองมือครับ มือนี้ถือเชือกเพื่อแบบบังคับใบไปมา แล้วก็มืออีกมือนึงเนี่ยถือหางเสือบังคับให้เรือไปทางทิศทางที่เราไป ครับ ดูจากลมด้วย ถ้าเกิดว่าลมมาทางนี้เราก็ดึงใบ ให้มันต้านกับลมเพื่อให้เรือไป
คือต้องนั่งหันหลังให้ลมนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เรือใบไป ให้มันพัดเรือใบไป แล้วก็พัดเรือไปครับ ก็ต้องดึงเชือกแล้วก็คุมหางเสือ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แก้ข่าวครับแก้ข่าว
คุมคนละข้างกันครับ
ทฤษฎีเก่งมากเลยแต่ปฏิบัติแย่มากทำไมเป็นอย่างนี้ยล่ะ
แก้ข่าว แก้ข่าวครับ ไม่นั่งเอาลมอยู่ข้างหลังครับ
ได้ข่าวว่านั่งหันหลังให้ลมใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่
มีสามแบบครับ
มันต้องฝั่งตรงข้ามกับลมอลันมั่ว
มีสามแบบ อะไรเหรอ อลันมั่วโอ้อลันมั่วอลันมั่ว
อะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
เรื่องเงียบเรื่องเงียบ
เออเงียบก็ได้
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไม
อารันน่ะถูกครับ เพราะต้องนั่งตรงข้ามกับใบแล้วก็หันหลังให้ลมครับ ลมจะผ่านหลังเราไปปะทะใบเรือ
นั่นไงบอกแล้วว่าพี่โตมั่วเนาะ
มั่ว มั่วอะไรมั่วว่ะมั่วว่ะ
มั่ว พาร์ทก็มั่วเนี่ยมั่วบอกอลันอะพูดถูกแล้ว
ผม
เฮ้ยอย่าว่าอลันดิวันเดียวอลันทำถูกแล้ว
ผมอย่าว่าอลันเป็นคนสอนแบงก์ก็บอกแล้วว่าพี่โตอะไรมันไม่ใช่
เพื่อนเยอะเลย
เฮ้ยพี่โตนี่แหละนะ
ไม่ พี่โตน่ะมั่ว
พี่โตนะมั่ว
เพื่อน
เอออะไรไม่ได้เลยเนาะ
เพื่อนเยอะเลย